ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม กะทิ100%ตราอร่อยดี นมเปรี้ยวบีทาเก้นไลท์
ช่วงครัวคุณหรีดเมนูวันนี้เป็นแกงเผ็ดกุนเชียง หน่อไม้ดอง เห็นกุนเชียงแบบนี้ไม่จำเป็นต้องไปกินกับข้าวต้มหรือจะไปยำกุนเชียงวันนี้กุนเชียงมาในรูปแบบใหม่ เรามาหั่นกุนเชียงกันก่อน Vegetable Knife Wood 7.5 นิ้วตัดนี่เลยนะคะนี่เห็นไหมพอเราหั่นปั๊บถ้ามีดคมจับพอดีมันจะแบบโอ้โหมันเป็นของอะไรคู่ใจกับเชฟ มีดนี้เป็นมีดตรานกเพนกวิน รุ่นแพ็กดิงตัน ใบมีดสแตนเลส high carbon ผ่านการชุบแข็งที่อุณหภูมิ 1,000 องศาเซลเซียสจึงทำให้มีดมีความแข็งคมยาวนานนำเจ้ากุนเชียงนี้ไปไหน ไปคั่วค่ะ ไปคั่วกับอะไร เขาเรียกว่าไปผัดกับน้ำจ้ะ เอาน้ำใส่ลงไปไม่ต้องเยอะ นี่เลยเขาเรียกว่าไปผัดกับน้ำ ไม่ไปผัดกับน้ำมันนะนี่ดูเลย เท่เลย ผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำกุนเชียง มันก็จะออกมาด้วยนี่ เมื่อมันออกมาแล้วมันก็จะกลับไปใหม่ออสโมซิสกลับเข้าไปในกุนเชียงนี่คือเคล็ดลับเลยนะ เห็นสังเกตไหมไม่ต้องใช้น้ำมันเลย เขาเรียกว่าการทอดน้ำนะจ๊ะการทอดกุนเชียงดูดีด้วย ไม่ต้องใส่น้ำมันเลย ตอนนี้เราก็มาเท กะทิเลย กะทิที่มีความใกล้เคียงกับกะทิสดมากที่สุดที่สำคัญที่สุดถูกสุขอนามัยต้องเป็นกะทิอร่อยดี เปิดง่ายใช้สะดวกแค่เขย่า บิดแล้วก็เท ผลิตจากหัวกะทิแท้ๆ 100% ใช้ไม่หมด ก็ปิดฝา เก็บในตู้เย็นใช้ได้7 วัน ลดไฟลงนิดหน่อยแล้วทำการบีบน้ำพริกแกงเผ็ดของแม่ประนอมซึ่งใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติไม่ใส่สี ไม่มีสารเจือปนใดๆไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่ผงชูรสที่สำคัญที่สุดคือเขาใช้วัสดุจากธรรมชาติ ทำการเคี่ยวไป นี่จนกะทิมีความรู้สึกหอมมากแตกมันนิดหน่อย แบบนี้เลย ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ใส่กุนเชียงที่เรา ผัดกับน้ำตามด้วยหน่อไม้ดอง ล้างให้สะอาดนะจ๊ะหน่อไม้ดองล้างด้วยเกลือเกลืออะไรคะเกลือซีซองง่วนสุนตรามือที่หนึ่งสุดยอดแล้วนะจ๊ะ ไป เลย มันจะเป็นแกงแบบคลุกคลิก เหมือนประมาณแกงคั่ว เสร็จปั๊บนี่ ไปเลยโหระพา น้ำปลา แล้วก็พริกสองสีจะสามสีก็ได้นะจ๊ะ จบแล้วตักขึ้นเลยจ้า และเราก็ตักขึ้นเตรียมพร้อมเสิร์ฟจ้ะ ดูดีมากอร่อยกันง่ายๆเลยนะคะ หน่อไม้มันก็จะซึมเข้าลงไปในกะทิ กะทิก็ซึมเข้าไปในหน่อไม้กุนเชียงก็ซึมเข้าไปอีกอันนี้คือสุดยอดเลยค่ะ และแล้ววันนี้เราก็ได้แกงเผ็ดกุนเชียงหน่อไม้ดองด้วยความอร่อยจาก ทั้งพระเอกและนางเอกแล้วจะอร่อยเพิ่มมากขึ้นต้องเคียงข้างไปกับชาเขียวกลิ่นมะลิสูตรหวานน้อยชิซุโอกะนะจ๊ะอร่อยเลิศจ้ะ
Happy Life กับคุณหรีด